สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าจีจะมา แกงมันนะคะ ปกติจะมีแต่แกงเผือก วันนี้จะแกงมันทำเหมือนแกงเลียงจ้า เขาเรียกมันเทศ ที่ออกสีชมพูชมพูน่ะ เห็นปะ ใส่ปลาช่อน นา แดดเดียว ใส่ดอกแคเข้าไปนิดนึง ใส่ผักกระแยงนี่ค่ะ ผักกระแยงนะคะ เดี๋ยวจะตักให้ดู ผักกระแยงแบบนี้เด้อป้าจีเก็บมาจากเขา ก็มาตากแห้ง กลิ่นหอมเชียวค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ขั้นตอนวิธีทำก็ไม่ต้องทำนะ บอกแค่ว่า ทำเหมือนแกงเลียงตำเครื่องแกงเลียงอะจ้า มันเทศเราก็ไม่ใช่ว่าจะ ทำเป็นขนมหวานอย่างเดียวนะจ้า เรามาแกงได้จ้ะ แกงมันเทศใส่ปลาช่อนนาแดดเดียว ก็อร่อยไปอีกแบบ จะหวานหวานนิดนิดหวานมันจ้ะ รอเสิร์ฟจะรอเสิร์ฟ นี่ค่ะ รอเสิร์ฟคุณย่า แกงมันเทศ <coughs> นอกจากเราจะกินเป็นแบบหวานๆกินเล่นๆแล้วเลยมาแกงได้นะจ๊ะ รอปลาทอดแป๊บนึง ปลาก็ทั้งทอดทั้งแกง เดี๋ยวรอเสิร์ฟคุณย่านะจ๊ะ ปลาช่อนนาทอด เปลือกพวกนี้เราก็เอาไปใส่เป็นปุ๋ยฝังลงในดินนะจ๊ะพี่น้อง เศษอาหารสด ผัก เราไม่ทิ้งเป็นขยะนะจ๊ะป้าจีจะเอาไป ฝังใส่โคนต้นไม้ทุกวันทุกวัน แต่ต้องฝังในดินนะ เพราะถ้าไม่ฝังแล้วมดมันมาไต่ ฝังในดินได้เลย เป็นปุ๋ยจ้าเพื่อนเพื่อน ขอบคุณที่มารับชมนะจ้า วันนี้ป้าจีเข้าครัว ทำกับข้าวให้ย่าให้ลุงพล เข้าครัวทุกวัน บายบาย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขอบคุณมากมายค่ะเพื่อนเพื่อน แกงมันเทศใส่ปลาช่อนนา ขอบคุณหลายๆที่ส่งรักมาอุ้มชู